ชอบเลย
แม่งอย่างเฟี้ยวอ่ะ
บึ้มบึ้มทะลุทะลุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกิน
เอานี่เอานี่เอานี่บิดบิดบิด
บิดอะไร
บิดไปอยู่ข้างล่างบิดไข่นกกระทา
บิดซ้ายบิดขวา
ทำตัว อุ้ย ทำไมทีแรกมึงไม่เอา
ทำไมกูไม่วัดไปอ่ะกูเป็นอะไรอ่ะ
บัก
เรียบร้อย
ไหน
เอ้า
เฮ้ย เรียบร้อยโจ
มันเหี้ยอะไรวะ
คือมันเป็นบั๊ก
เฮ้ย
ไม่เล่นไม่รู้เหี้ย
อ๋อพี่ชายไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมขอโทษครับพี่
ฮะไลฟ์สดอะไร
อ๋อนึกว่าไลฟ์สด จะได้พูดแบบก้าวร้าวหน่อย เถาหวอมึงเถาหวอแห่มึงเถาหวอ เตะก็เปล่า
อุ้ยคนมาคนมาคนมา
ไปเล่นกับคน
แล้วคนมาคนมา
ไปเล่นกับคนดูมาแน่ๆเลยถึงเก่งขนาด
คนมา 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 แล้วมีคิดที่ข้อกูนี่
ปาหินใส่มันแล้วรีบไปหามันทำไม
กดปลา กดปลาไม่ได้ครับพี่ชาย แล้วก็แตกคู่
I want to be with so ฮะ
ฮะ
ไอโซมึงดูฝั่งนั้นดิเมื่อกี้บล็อกมันอยู่ตรงนั้น
อย่างเจ๋ง
บล็อกพิเศษป่ะน่ะ
ไม่รู้
หรือเด็กพิเศษ
เด็กพิเศษก็มาว่ะ
อะไร
มันนี่
ชอบกินประเด็น
แตก
ถ้าเราเก็บเพชรเรามีโอกาสจะรวยขึ้นนะเว้ย
ยิงดิ
แต่มึง ตอนนี้เขาไม่นับ
หนาวเนี่ย หนาวจัด หนาวจัด โคตรกลัว มีคนมา
เนี่ย
สีฟ้า
ถ้าพี่โจไม่ กากเดี๋ยวมึงจะหนาว อย่าให้กูได้เล่นคอมเดี๋ยวมึงจะหนาว
จริงเปล่า
โอ้ พี่ชายเขาออกไปคนเดียวแล้วก็ตายอย่างเงียบเหงา
ใคร
น่าเสียใจจริงๆ
ได้มาสี่เอ็ม สุดยอดไปเลย ถ้าต้อง
ใครวะ
ถ้าต้องการ เอ็ม บอกนะเว้ย
ไม่เป็นไรครับตอนนี้ต้องการ เพชรไปอัปเกรดบ้านอยู่
โอเคครับผม งั้นก็เก็บเลย
เก็บไว้อยู่ในตัวตัวเองให้รอดเอาไว้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาใครมันปาหินไปตรงนั้นมัน
เอ้าสามารถสามารถเติมให้เพื่อนคนอื่นได้ด้วยเหรอเนี่ย
แม่งดีมันไอ
บ้านมีเพชรปะ
ไม่มีไม่มี
หนึ่งเพชรอ่ะ
ไม่มีไม่ได้เก็บมาให้
โอ้โห
เก็บ เอ็ม อยู่
อีกแล้ว
เก็บ เอ็ม อยู่ <laughs>
I will deserve me to be there
ไปยิงนะเว้ย
นิว
แม่งแม่นด้วยเมื่อกี้
ติดเพลง
ยิงถูกจุดจัด
เอ๊ะเสียงอะไรวะนาง
เช็ดใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยก่อเหล็กอุ้ยอุ้ยสองทางเลย ตายกูตายกูตาย
มีคนดักตูดเราสองคน
มีทางไหนบ้างวะเนี่ยแล้วกูยังไม่ตายเฉย
อัปเดตบ้านแล้ว
ผมได้มาหกเอ็ม
อย่าลืมมานี่ด้วยล่ะ
สุดหล่อการสุดหล่อการคือแบบคือผมได้ เอ็ม มาโคตรเยอะแหละ
เก็บไว้ก่อนนะครับพี่ตอนนี้ยังไม่ว่าง
มีตั้งสิบ เอ็ม อ่ะโคตรตึง ใช่มีสิบ เอ็ม สิบ เอ็ม
กูนี่อึ้งเลย
จริงๆมีสิบ เอ็ม แล้วเนี่ย
ขอสักสองเอ็มก็พอครับ
ได้ครับพี่ชาย อ่ะ
ผมแค่จะวิ่งไปหาของเท่านั้น ไม่ซื้อเกาะ
ซื้ออยู่ซื้ออยู่เนี่ยซื้อแล้ว
อุ้ย ใครไม่ยิงวะยิงโคตรเก่งเลย โดนเข้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เข้าตูดเลย
หรือจะมีโปรครับเนี่ย งงนะ มีโปรหรือเปล่า
ไม่มี
อย่าให้ผมใส่ไม่งั้นจะเสียตูด
จังหวะนี้ผมวิ่งเร็วแบบโคตร
เพราะพวกเราอันคือนักฟาร์มของ
จังหวะนี้ผมปามั่วครับ
แล้วจะเจริญ
แล้วก็เสกใหม่
อุ้ยรวยแล้ว
เหี้ยไม่งป่วยเป็นโรคจิตเวชไปไหนเหี้ยเนี่ย
ได้เวลาเงี้ยแล้ว
เปิดโหมดซ่อนเร้นแม่
เดินออกไปฟาร์มข้างนอก
คือไม่ให้มันเห็นดาบ
อุ้ยบ้าน บ้านกู
แม่งโคตรผิวเลย ไม่โดนสักนัดเลย โคตรตึงอ่ะปลาเมื่อกี้ไม่โดนสักนัดเลยอ่ะ
ไม่รู้
กูต่อยมึงมาตั้งหลายรอบแล้วเว้ย
พี่ชาย พี่ชายปกป้องบ้านหน่อย
โอเคครับน้องชายเดี๋ยวปกป้องวานให้
ที่หัวหน้าแม่มึงอ่ะไปชี้ให้พ่อมึงฟังไปพ่อ ใครจะไปรู้
ระวังนะครับปกป้องตูดตัวเองด้วย
เออรู้ไหมคือแบบเดี๋ยวพอจบตอนนี้เราเปิดไลฟ์ให้ฟัง
เปิดไลฟ์ไลฟ์
เออเดี๋ยวเปิดไลฟ์ฟังแล้ว รอไปก่อนเถอะ
แต่รอบนี้จะมีความว่าเพราะขึ้นนะครับ เสียงดังมากเกินเดี๋ยวคนข้างบ้านมันด่า
จริง
โอ้ย
เวเลยหมูควายเป็นตูมควายแล้วยังทำตัวมันยาวอ่อนตูผมแม่
เกิน
บ้านกูไม่เรียกว่าเกินบ้านกูเรียกว่าโมโห
โอ้โห สุดยอด บาบาเลียนบาบาเลียนบา
แม่ง
ทำไม
เขาก็เกิดกูเว้ย
ต้องออกไปหาของข้างนอกครับทำไมต้องคนอื่นต้องหาของให้มึง
เก็บได้สามคิวอะตอนเนี้ยแม่งอะไรวะทีมสีเหลืองมันเก็บได้ตั้งหกคิว ตัวไหนวะบาบาเลียน แต่มันยังใช้แต่คือมันยังใช้ดาบเหล็กอยู่เลย สุดยอด
จีเนียสไงครับ
อย่างนี้ก็สวยดีเพราะว่าแบบถ้ามันได้ดาบเหล็กตอนในเกมแบบเนี้ย สวย
ปั๊มบ้านเลยป่ะเอาไอ้นู่ <laughs> ด่าเลยไอ้นู่ ไม่จีเนียส
บ้านสีเหลืองโคตรแข็งอะบอกเลย แน่นหนามาก
แต่สีฟ้ามันจ้องจะเล่นบ้านไง
ตอนนี้มีสิบสองเอ็มมาโคตรเยอะเลย ซื้อก่อนละ
ไป โยมทูต ยิงแม่นจัด คือมันไม่แม่นแล้วอ่ะมันคู่จะแม่นอ่ะของผมดีอยู่
ไครัส
ผมต้องการแบบนั้น อู้ทำไมชอบ โมโห
มาได้เวลาละยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
อยู่ตาสารยิ่งใหญ่ความตั้งใจเหน็ดเหนื่อย
กันบ้านเนียนเกิน
เนียนเหมือนเนียนมะม่วงเลยครับ
มันเล็งโคตรยากเลยเอาเอาอันนี้ความจริงนะมันเล็งโคตรยากเลย ไอตัวปลาหินเนี่ย
ถามพี่โจได้ครับพี่โจเคยเล่น
เป็นยากไอ้เหี้ย
เนี่ยลองเอามาเล่นดู
แต่สำหรับ
แม่งแบบลองเอามาเล่น
เล่นยากแต่ตามหมุนแรง
แบบคือลองเอามาเล่นดูแม่งแบบโคตรคือคือมันเล็งโคตรยากเลยเอาเอาความจริงเลยนะ
แต่เองลองดู
แต่ถ้าคนวิ่งแบบแล้วปลาโดนง่ายอ่ะถ้าปลาโดนเก่งอ่ะโอ้โหแบบแรงจัดอ่ะ
สแปมคิวแม่งนี่ ไปแล้วไปแล้วบิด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 
เปลี่ยนเกิน
ไม่ต้องฟาร์มกันบอกเลย
ผมตู เสียของฟรี
อะไรอะตัวจะไล่ตัวจะไล่อันนี้เหรออยู่ด้วย
ฮะรู้ได้ไงอ่ะ
ทำไมอะ
คือเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ตัวจะไล่ยูทูบเหรอ
เชียฮะเรารู้ได้ไงอ่ะ
ๆใครๆก็
ทำไมอะ
ไม่
ปกติคนดังจะไลฟ์อยู่ใน YouTube ตลอด
เออเอาเอาง่ายนะคือเองฟังคือว่าเราคือ คือตอนนี้คือเราคือเราไม่ได้ไลฟ์เว้ยแต่เราแค่แบบ แค่อัดคลิปไว้เฉย
เล่น อ๋อชิ้นนั้นมันหายไปไหนแล้ววะ
อุ้ย ไม่แบ่งให้เลย
มีเยอะมีเยอะเดี๋ยวแบ่งให้ เราบ้านก่อน
<laughs> มีเยอะระวังจะปาดาบให้ไม่เหลือ
เฮ้ย แป๊บนึงนะขออัพ
เอ้า
เอา
เอื้อนไปตายให้เขาทำไม เราจะเสียของนะจ๊ะ เขาอาจจะชนะ เกือบจะกลายเป็นชนะแล้ว ไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าปาดาบรัวเฮ้ยไอ้นี่ก็ยิงตายเลย ห่วย
เอา เออว่ะแม่งเพิ่งคิดได้เมื่อกี้อัพโง่จัดเลย
ที่นี่แม่ง ไม่ฆ่าแม่งหรอก
อุ้ยอุ้ย แม่เลยเหรอ
โจโจโจ
ว่า
พูดดีๆก็ได้นะ
พี่ เออจริงจริงจริง พูดอะไรไม่เข้าหูเลย
คนนี้เป็นคนเหมือนคนเหมือนอารมณ์ดี
พี่โซเขากำลังไลฟ์สดอยู่เลยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดผิดอีกแล้ว
ไม่ได้ไลฟ์เว้ย
อุ้ย อุ้ย ไม่ต้องให้แล้วก็มา
แม่
ไม่ต้องให้แล้วก็ได้นะ เอ็มอ่ะ
โอเค
พอดีได้เกาะเพชรแล้วไอ้นี่แหละ
เฮ้ยเรื่องทำไมเนี่ย
ไม่ตายเฉย
เรื่องเหรอ ไอ้นี่ทำตรงเนี่ยเดี๋ยวกูทำทำลำ ลำลำ บ้าบ้า
ฟ้าคำราม
คุณกลับเดินหนีมาหลอด มาหลอดไม่เข้าใจ มาหลอดแค่อยากอยู่ด้วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเบสบอล
ก็ไอ้บาบาเยี่ยมไง
ดาบแดงเหมือนกันไง
เกมดี
ไม่ได้แค่ต้องการฟาร์ม
ยิงอยู่ได้ ยิงอยู่ได้ เป็นอะไรไหม ปาแม่งเลย ยิง ยิงอะไรนักหนา
บอสแตก
อืม เอายิงดิยิง อยากยิงก็ยิง
โคตรชอบเวลามันวิ่งเร็วเลย
มาเลย
โคตรชอบไปรักษาวิ่งเร็วเลยแม่งแบบดีจัดอะ
ถ้าพี่ชายใช้ตัวนี้จะดีมากเลย
จะซื้อดาบเอ็มได้แล้วเนี่ย เอ้ยไม่ดิคือมันซื้อได้แล้วเนี่ย เพราะที่ว่ามีอีกสองเม
คือยัง
โอ้เอ็มเยอะจัด แม่ล็อกวะ
โอ้ยมึงเป็นบ้าเนี่ย โรคจิตเวชเหรอ
เอ้ย เอาแยะ
แม่งดีมอนไอ
เอ้ยไอ้นี่ก็หลบอยู่ได้
โยฮันจัด ตัวตูด
พี่ตายด้วยไหม
ไปไหน ขุดบ้านนี่ถามได้รออะไร
แม่หมวยควาย
จะตายจะตายจะตาย <laughs> วิ่งตามไม่ทันนะดิเรียบร้อยตกโง่ไปหนึ่งตัว บ้านแตกแล้วไปเอาเร็วเร็วเลย
กูดิมึงอะ ไอเมน
สวยชนะ
พี่ชายเขาเดินไม่ตกโง่
เย่ บอกว่าแบบยอมแพ้แล้วไง
ข้ายอมแพ้
โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะก็แค่มาเล่นกับเพื่อนเฉยบ๊ายบาย
เจ้าชนะ ฉันแพ้แล้วฉันไปต่อ